สวัสดีค่ะชาวราศีเมษทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมีนาคม ชาวราศีเมษนี่ก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแกะ ชาวธาตุไฟส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบ รักความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ เป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงรักการเดินทาง แล้วก็รักอิสระ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะ เป็นคนโดยทั่วๆไปก็เป็นคนไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับคนรอบข้างเท่าไหร่ เพราะว่า ตรงไปตรงมานะคะ คิดอย่างไรก็ส่วนใหญ่ก็จะแสดงออกไปอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของเดือนเกิดเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซับซ้อนไปตามวันเกิดหรือว่าปีเกิดของแต่ละคนนะคะ แล้วก็มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของท่านนะคะก็จะได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun ก็เป็นพระอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่มีพลังในตัวเองนะคะ พึ่งพาตัวเองได้นะคะ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะ ก็เป็นรูปเด็กขี่ม้าขาวนะคะ ไพ่อันนี้จะหมายถึงความสำเร็จนะคะ ความโชคดีแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ถ้ามีคนที่มีบุตรบริวารเนี่ยนำข่าวดีๆให้ท่านได้ชื่นใจนะคะ แล้วก็ไพ่ตัวตนอีกใบก็จะได้เป็นควีนถือกระทานะคะ ก็เป็นภาระที่จะต้องรับผิดชอบต่อคนรอบข้างนะคะ หรือไม่ก็ต่อหน้าที่การงานของเราเองนั่นแหละ แล้วก็เรามาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปเดือนนี้ก็จะได้ไพ่6เหรียญนะคะ ก็เป็นคนที่มีเรื่องที่จะต้องแบ่งปันหรือว่าการลงทุนนะคะ การลงทุนในธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือในอาชีพของตัวเอง รวมถึงจะต้องยืมเงิน มีคนมายืมเงินนะคะ ก็มีโอกาสที่คนจะมายืมเงิน หรือว่าเราก็จะต้องแบ่งเงินของเรานี่ไปให้กับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็บางทียืมเงินก็ไม่ได้มาใช้คืนเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นในทางด้านแบบว่าการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับไพ่ The Star นะคะ The Star ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งที่อยู่อาศัย การตกแต่งที่ทำงานนะคะ หรือไม่ก็ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ ของสวยๆงามๆนะคะ มาทำให้กับมาเพิ่มราศีให้กับเราโดดเด่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ไพ่อันนี้นะคะไพ่ The Star นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งทางด้านจิตใจก็เหมือนถึงหมายถึงการปล่อยวางด้วยนะคะ การปล่อยวางต่อปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่มาแบบที่เราต้องเจออ่ะ บางคนการปล่อยวางนี่บางครั้งก็หมายถึงการที่ว่าจะต้องทำต่อไป แต่ว่าความรู้สึกก็คือโล่งสบายอิสระไม่ค่อยแบบเครียดกับตัวนี้มากนักนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะหมายถึงการ เสียเงิน การตกแต่งเสียเงินเกี่ยวกับความสวยความงามทั้งหลายแหล่นะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์ ศัลยกรรมตกแต่งอะไรก็เป็นไปได้ ในหลายๆเรื่องนะคะความสวยความงามนะคะทั้งเกี่ยวกับการอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ตกแต่งร้านค้าอะไรก็ ร้านค้าหรือว่าที่ทำงานนะคะ ที่บ้านรถลานะคะเป็นไปได้นะคะแต่ได้หลายๆอย่างนะคะตัว The Star เนี่ยหรือไม่ก็เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการที่เราจะต้องย้ายที่พักย้ายที่ทำงานเดือนนี้สำหรับบางคนก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะการเดินทางแล้วก็การแข่งขันนะคะ การแข่งขันประมูลหรือไม่ก็เป็นการแข่งขันเข้าเรียนเข้าอบรมนะคะหรือไม่ก็ธุรกิจการค้านี่แหละนะคะมีไพ่ Chariot นะคะเป็นไพ่ที่ทำให้เรากังวลด้วยนะคะก็เหมือนกับว่ามันมีเรื่องกังวลนะคะรวมถึงเรื่องคนรักของเราด้วยนะคะเรื่องของแฟนนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่จะต้อง เกี่ยวข้องกับพวกสถานที่ราชการต่างๆนะคะทั้งแบบตำรวจทั้งทหารอะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีเราอาจจะต้องไปทำธุรกิจที่ว่าจะต้องติดต่อเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นเรื่องของการระมัดระวังนะคะบางคนก็มีทางเลือกอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาที่ว่าจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเลือกทำมันมีข้อที่จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมีไพ่สองดาบเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ดาบอีกใบหนึ่งก็คือเป็นไพ่เด็กถือดาบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เด็กนี่หมายนอกจากหมายถึงบุตรบริวารแล้วก็ยังหมายถึงคนรักของเราด้วยนะคะ มีเรื่องกังวลใจมีอะไรเหตุการณ์ล่อแหลมทำให้เรากังวลหรือไม่เราก็คิดไปเองนะคะ เดือนนี้ถ้าเกี่ยวกับภาระหรือว่าหน้าที่การงานก็อาจจะ ทำ เหมือนกับว่ามันก็มีเรื่องต้องทำให้เราแบบว่าต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะยังต้องเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะคะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะแล้วก็กัมมานี่ได้ไพ่เป็น The Strength นะคะก็เป็นผู้หญิงจับรูปปากรูปคางสิงโตนะคะก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะเดือนนี้ได้ไพ่แห่งความ กระตือรือร้นความทะเยอทะยานเนี่ยมาหลายใบเหมือนกันอย่างเช่นไพ่ The Sun นี่ก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ Emperor ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการต่างประเทศคนทำงานต่างประเทศก็ดีรวมถึงถ้าเกิดว่าถ้าเราจะต้องทำงานก็จะต้องเป็นคนที่ลุยงานนะคะแล้วก็ไพ่ The Strength นี้ยิ่งหมายถึงความที่ว่าเราจะต้องมีเรื่องให้จะต้องทำงานด้วยตัวเองเยอะมากหน่อยนะคะในเดือนนี้นะคะอะไรอะไรก็ตามแต่ท่านจะต้องแบบเข้าไปทำเข้าไปเกี่ยวพันด้วยตัวของท่านเองนะคะเข้าไปลุยด้วยตัวเองว่างั้นเถอะเหมือนกับว่าจัดการเราต้องเป็นคนริเริ่มจัดการ มันถึงจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะอุปสรรคปัญหานี่ก็จะได้เป็นไพ่ High Priestess นะคะ High Priestess หมายถึงการที่ส่วนใหญ่จะเป็นนักบวชหญิงก็จะหมายถึงไปทางศาสนาการเข้าวัดเข้าวานะคะรวมถึง ทางด้านจิตใจก็คือความอ่อนไหวนะคะการหลอกลวงเรื่องปลอมๆเรื่องไม่จริงนะคะที่ว่าเราจะต้องเจอนะคะรวมถึงข่าวนะคะพวก fake news ข่าวเท็จนะคะ ข้างๆจะเป็นไพ่ judgment นะคะก็คือแบบเป็นวันพิพากษาโลกหรือไม่ก็การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงการได้รับข่าวทั้งข่าวจริงแล้วก็ข่าวไม่จริงนะคะบางทีก็จะหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คนที่แต่งงานก็อาจจะเริ่มเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งหรือคนที่มีแฟนก็อาจจะมีแบบมันก็เปลี่ยนแฟนนะคะมีคนรักใหม่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทางด้านความรักจะหมายถึงเรื่องเหล่านี้นะคะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงด้วยนะคะและรวมถึงไอ้ตัว judgment นี่มันก็ยังหมายถึงการเริ่มต้นอาจจะเป็นหน้าที่การงานของเราก็ได้นะคะการย้ายที่ทำงานการย้ายออฟฟิศนะคะบางคนก็หมายถึงการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ <laughs> มันก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าบังเอิญเรามองเห็นเป็นด้านนี้นะคะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะเปลี่ยนสถานะนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะคนได้งานใหม่หรือว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่มีอาชีพใหม่เข้ามาให้เราพิจารณาหรือว่าลองทดลองทำดูนะคะ บางคนก็อาจจะมีการได้เดินทางไปที่ไกลๆได้ไปท่องเที่ยวนะคะบางคนก็ท่องเที่ยวไปไกลถึงได้ไปต่างประเทศนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะบุตรหลานอาจจะได้ทุนการศึกษาได้ไป เรียนที่ต่างประเทศหรือว่าที่ไกลๆนะคะ การจากบ้านการที่ว่าเหมือนกับไม่ได้อยู่บ้านนานๆหรือว่าอยู่ห่างจากบ้านหรือไม่ก็การที่ปลีกวิเวกนะคะไปอยู่คนเดียวเงียบๆหรือว่ามีเรื่องที่ว่าเราจะต้อง ไปคนเดียวไปตัดสินใจ ไปใช้ความพลังความคิดในการที่จะริเริ่มหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะบางคนก็จะชอบไปอยู่คนเดียวนะคะการปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ใช่ว่าไม่แต่งตัวเลยหมายถึงว่าการที่ไม่ค่อยสนใจกับรูปภายนอกจะแบบว่าหนักไปทาง คิดใน พัฒนาจิตใจของเรากลับมาดูตัวเราเองนะคะลองคิดดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยตอนนี้มัน เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่ามีความผิดพลาดแค่ไหนนะคะในสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะมีไพ่ดีๆที่น่าสนใจหนึ่งใบมีหลายใบแต่อีกใบหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นพวก Wheel of Fortune นะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะก็เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆรวมถึงความโชคดีที่จะได้ เงินได้รับโชคจากมรดกบ้านที่ดินรวมถึง พวกยานพาหนะด้วย ไพ่ดีๆอย่างเช่น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาที่ทำให้เราโชคดีเกี่ยวกับทางด้านเสี่ยงโชคนะคะรวมถึง มรดกบ้านที่ดินยาน เกี่ยวกับ ยานพาหนะหรือไม่ก็เกี่ยวกับการเดินทางนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือความโชคดีของเรานะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีคนมาคอยกระซิบคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆนะคะเราก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ มันก็น่าจะจบอย่างนี้นะคะแล้วก็มีอันนึงที่ก็คือไพ่ Judgment นี่มันหมายถึงการที่เราก็เคยพูดไปหลายครั้งก็คือการที่ว่า ไพ่แห่งการข่าวดีข่าวไม่ดีนะคะรวมถึงการรับผลอย่างรวดเร็วอย่างเช่นทำดีก็ได้ผลดีแล้วก็ทำไม่ดีก็ได้ผลไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็เราถ้าเกิดบางคนอยากยังรักษาภาพพจน์ของตัวเองที่อยู่ใน อาจจะมีความ เราอยากให้คนมองว่าเราเป็นคนดีอะไรทีนี้เราก็จะต้องรักษานะคะ ก็คือว่าเวลาโมโหอะไรก็อย่าเพิ่งแสดงออกไปนะคะบางทีการเราทำงานทุกอย่างนี้บางทีมันอาศัยภาพลักษณ์นะคะภาพพจน์ที่คนมองนะคะบางทีเราเป็นผู้นำมาต้องนานนะคะแต่บางทีเราเผลอทำผิดไปนิดเดียวไอ้สิ่งที่เราทำมาตั้งนานเนี่ยมันก็จะแบบ พลิกจากดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว judgment เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกกับเราว่า โอเคนะเราจะต้อง จริงๆเราต้องทำดีแล้วมันจะได้ผลดีนะคะแต่ถ้าทำดีไม่ได้ก็ขอให้ข้างนอกดูเหมือนเป็นคนดีนะคะ คือบางทีเราก็ไม่ใช่แนะนำให้ทำไม่ดีนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแสดงออกในสิ่งที่ไม่ดีออกมาแสดงความจริงออกมาเนี่ยที่คุณคิดยังไงอย่างนั้นก็คือมันก็จะทำลายภาพพจน์ของเราเองแหละมันก็ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่1เดือนพอผ่านไปเดือนหน้าคุณก็อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณทำไม่ดีกับคนรอบข้างหรือว่าบังเอิญ ไปแสดงอะไรไปเนี่ยมันก็ยังจะติดตัวไปถึงเดือนหน้านะคะอันนี้ก็คือว่าไปตามไพ่นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็คอมเมนต์มามีอะไรก็มาคอมเมนต์ให้ช่อง Khun Me Ong ได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ